นะคะ มันจะออกหอมแบบหอมหวานๆหอมละมุน
เออใช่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 
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคไหนกดมาทาหน่อยให้น้องหมิวทาหน่อย
ใช่ค่ะก็คือตัวนี้ก็คือ
อุ้ย
อ๋อเป็นสีฟ้าเหรอ
ทา
เป็นสีฟ้านะคะเนื้อ
ใช่ค่ะเนื้อสีฟ้า
อ่าโอเคจ้ะต่อเลยจ้ะ
ก็คือตัวนี้สารสกัดหลักๆเขาอ่ะจะเป็นวิตามิน complex 12 ชนิดนะคะ ที่แบบว่าช่วยบำรุงผิวให้แบบผิวชุ่มชื้นเดี๋ยวขอบอกโปรโมชั่นก่อนดีกว่า เพราะว่าปกติเลยอ่ะหลอดเนี้ยขายอยู่ที่
มา
390 บาทนะคะ
อ่าจ้ะ
แต่ในไลฟ์คุณกันวันนี้ถ้าเกิดว่ารวมคูปองน่าจะเหลือแค่199ไหม
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
ใช่
จาก300กว่าเหลือ199เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ปกติขายอยู่390เลยนะคะ
เหรอ
ในไลฟ์คุณกันคือราคาดีที่สุดแล้ว
อืม
โอ้ย199แล้วส่งอะไรจ๊ะ
ไม่แน่ใจว่าบาง account อาจจะส่งฟรี
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีจ้าส่งฟรีจ้า
ใช่ค่ะ
โอ้ส่งฟรี แบรนด์เปิดมานานยังจ๊ะ
แบรนด์เพิ่งทำได้ประมาณ3 เดือนเองค่ะ เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์โบนิตานะคะ
อ๋อ
ทุกคน
อ๋อโบนิตา
ใช่ค่ะ เป็นแบรนด์น้องใหม่
อ๋อเป็นไงบ้างจ๊ะอันนี้เรามีการทดลองใช้แล้วเป็นอะไรยังไงบ้างอยู่ได้กี่ปีอะไรเงี้ยอ๋อ
ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะผลิตจริงนะคะ เราก็มีการ test ปรับสูตรกับทางโรงงาน ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนว่าโรงงานที่เราผลิตก็คือโรงงานลิโลเมดของพี่เมวาสนานะคะ ตัวนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ ปลอดภัยแน่นอนก็คือสารสกัดนำเข้าทุกตัวเลยนะคะ มีสารสกัดของกลุ่ม whitening astaxanthin ที่แบบ ช่วยตกนะคะ แล้วก็แบบ กลุ่มวิตามิน complex 12 ชนิดที่แบบว่าช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ใครที่แบบผิวแห้ง ผิวคล้ำเสีย ผิวไหม้แดด ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆ เห็นหลอดเล็กๆแบบนี้เราบรรจุให้ 100 ml ก็คือเต็มหลอดเลยนะคะ จะแบบว่า
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าหลอดใหญ่แต่แบบมีครีมอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็คือมันเราทำให้แบบว่าพกพาสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือครีมเต็มหลอดเลย
อ๋อ
100 ml นะคะ ตัวนี้
อ๋อ
ใช้ได้เช้าเย็นเลยค่ะ ลองให้คุณหมิวทาดูนะคะ ว่าแบบชอบ texture ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เมื่อกี้ทาไปแล้วตอนทาแรกๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะเหนียวๆใช่ไหมสักพักมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวเลยทุกคน
ค่ะ
ตอนนี้จะรู้สึกว่าผิวอ่ะมันจะชุ่มชื้นป๊าป๊าลองจับไอ้นี่ข้างนี้ทาอันนี้ข้างนี้ไม่ทา
อืม
เห็นปะ
มันนี่จะใช่ใช่ใช่
อันนี้มันจะนุ่ม
ซึมไวไหมครับ
อ่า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 
ซึมไวค่ะ ตอนนี้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยนะ
ๆซึมไวค่ะ
พี่เบนซ์ลองหน่อยซึมไว
คะ
อืม
หน่อย
อ่าซึมไวอ่ะ
ลอง
ตอนนี้ซึมแล้วนั่งซึมแล้วโดนไปเยอะ โดนไปเยอะนั่งซึมแล้วโดนอาหารแมว
เมาอาหารแมวอยู่
โดนอาหารแมวไปหลายมื้อซึมแล้ว
ซึมซึมซึมละ
อันนี้ทาตรงไหนฮะ
ทาแขนทาตัว
แขนก่อนเริ่มที่แขนก่อน
ทาได้ทั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เช้าเย็นเลยนะคะทุกคน
ซึมไหมเริ่มซึมละเอ้ยซึมนึง
ตอนแรกจะเล่นแหละเหมือนลูกพี่ได้ยินมุก
ใช้ได้เช้าเย็นเลยราคาดีมาก
ได้ยินมุกกูไม่กล้าเล่นแล้วจะมาทาแล้วซึมซะหน่อย
ซึมได้ซึม
สีเนื้อครีมน่ารักมากเป็นสีฟ้า
ค่ะหน้าครีมเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย
เออ เป็นไงเอ้ยเน็บเลยแหละ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ดูคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ชอบนะ
แห้งละ แล้วราคาดีนะ199 บาท
จาก390 บาท
ครับส่งฟรี
ใช่
ใช่ค่ะในไลฟ์คุยกันคือแบบ
ด้วย
ตกใจกับราคาอยู่นะคะเพราะว่าปกติอาจจะใส่ไป
อ่า
เหนียวไหมเขาบอกเหนียวไหม
279 หรือเปล่านะคะไม่แน่ใจ
ไม่เหนียวนะซึมไว
ไม่เหนียวค่ะไม่เหนียวค่ะซึมซึมซึม
ไม่เหนียว
ลองทิชชู่แตะดูซิมันเหนียวไหม
ไหนเดาดิ
ไม่เหนียวไม่เหนียวอ่ะ
อันใหม่ดิอันใหม่
อ๋ออันใหม่
นุ่นไง
เออ
ไม่เหนียวพี่
ใช่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบ
ได้รู้
ไหนไม่เหนียว
ครีมที่เหนียวเนอะหนานะคะตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยเราใช้ได้บ่อยเลยนะคะตัวนี้ใช้ได้บ่อยไม่เป็นอันตรายนะคะใช้แบบระยะยาวได้เลยนะคะผิวเราจะแบบ
อืม
ขาวใสขึ้นนะคะ
อ่า
ตอนนี้
ได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ I love TikTok I love TikTok
เหลือเวลาอีก I love TikTok เหลือเวลาอีก40วินาทีครับ40วินาทีตอนนี้40วินาทีสามารถกดตะกร้าได้เลยนะครับจาก
กดได้เลยจ้า
390เหลือ 199นะ
ครับ
ใช่ค่ะราคานี้ปกติตอนแรกไปไลน์น้องเจนนี่ยังเป็น279อยู่เลยนะคะ
เป็น
อ๋อ
อ๋อโอ้ยถูกลงเยอะมาก
ใช่ ในไลฟ์ของคนกันก็คือถูกที่สุดแล้ว
อ๋อ
อืม
ใช่น่าจะได้คูปองนะคะ
คูปองของ TikTok ช่วย
อันนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นเครื่องเนี่ยพกได้เลยนะทุกคนเพราะมัน100
ใช่
ml พอดีสามารถขึ้นเครื่องได้นะจ๊ะอันนี้พกพาได้ด้วยสะดวกมาก
เออ
ใช่ค่ะ
ให้นางงามมายืนยัน
ซื้อได้เลย
199ส่งฟรี
อืม
199ส่ง10วินาทีสุดท้าย
10 วินาทีครับ
ใครจะกดให้ทันนะครับกดให้ทันนะ
ได้เลยนะคะอยากให้ลองจริงๆอยากให้ลองจริงๆตอนนี้เห็นผลเร็วนะคะทุกคนเห็นผลเร็วเห็น
กดได้เลยกดได้เลยฮะ
อืม
ผลเร็วมากๆกดได้เลยนะคะอยากให้ลอง
ไอ้ยา
ผมไม่ฝาก
ราคานี้นี่แบบดีดีที่สุดแล้วจริงๆค่ะ
ราคาดีที่สุดที่เขาเนี่ยเจ้าของแบรนด์ยังพูดเลย
และมีคนบอกว่าได้ 179 ด้วย
หอมด้วย
ใช่ใช่
มีคนบอกได้
179 เองเหรอ
ผม
179
ฝากชื่อแบรนด์ให้ผมหน่อยว่าแบรนด์ชื่ออะไรนะครับ
แบรนด์ชื่อโบนิตานะคะทุกคน
โบนิตา
วันนี้ตา
ใช่ค่ะ
โบนิต้า
ได้เลย
เป็นแบรนด์น้องใหม่เลยนะคะ
ไม่คุ้น
ค่ะ
ได้ครับได้ครับยังไงขอบคุณโบนิตานะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จ้าโบนิตาจ้ะ